เอาครั้งเดียวให้มันเถอะ
เดือดนะ
โอเค เริ่มร้อนแล้วนะคะ ว้าว ว้าว นั่นแหละค่ะ คะน้าไฟแดง เอาน้ำไหมแม่
เนี่ย
เอามันจะมีน้ำของมันเองเหรอแม่
อืม
โอ้โห ดูสิคะน่ากินมากเลย
ได้ละ
ว้าว เรียบร้อยแล้ว โอ้โหกลิ่นหอมทะลุจอมาเลยค่ะ
ก็นี่
ได้แล้วจานที่หนึ่ง ทำไงต่อคะคุณแม่
เอาอีกไหมล่ะอีกจานหนึ่ง
ต่อไปเป็นขั้นตอนการตักใส่จานนะคะ เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อย ว้าว หอมฉุยเลย ข้าวสวยร้อนๆ สักจานหนึ่งนะคะ ว้าว ว้าว